เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ใจผู้นำครับ
ครับผม
ที่กำลังฟ้อนอ่อนช้อยสวยงามนี่ชื่อชุดว่าฟ้อนสีโคตรตะบูนครับ
ว่าไง ศรีโคตรบูรณ์
ครับ
ครับเป็นอาณาจักรหนึ่งของ เขาเรียกอะไรนะ
อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์
ของเมืองไทยของเรานะครับเนาะ
ครับกว้างใหญ่ไพศาลนะอาจารย์ผู้นำอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์
ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ครับตอนนี้นะครับเรามองไปโน่นเห็น
เป็นไงครับใจผู้นำครับ
ท่านผู้บัญชาการตลอดจนอาหารท่านผู้ใหญ่
ท่านได้เดิ
เดินดู
นให้กำลังใจเราซุ้มเต็นท์ต่างๆนะครับ
ครับ
ว่าเป็นไงบ้างนะครับท่านก็เป็นห่วงเป็นใยให้ความสำคัญกับ
ครับ
เด็กและเยาวชน ซึ่งจะเป็นกำลังที่จะพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไปครับใจผู้นำครับ
ครับผมก็นะครับสำหรับนะครับเต็นท์ต่างๆนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เน้นความปลอดภัยนะครับของบุตรหลานตลอดจนผู้ปกครองนะที่มาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนะครับ
ครับ
หรือว่าที่นรข
ครับก็ให้สอดส่องดูแล
ครับผม
โดยเฉพาะบ่อน้ำนะครับ ก็อย่าไปใกล้นะครับ ตรงไหนที่ห้ามเข้าก็อย่าได้
ช่วย
ฟ้อนสีโคตรบูรณ์ครับจากโรงเรียนเชียงยืนวิทยา
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ชุดการแสดง ลำดับต่อไปนะครับ หลังจากโรงเรียนนี้แล้วจะเป็นการแสดงของโรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมนะครับ ให้เตรียมตัวนะครับ ศรีบัวบานนะครับ
ลำศรีโคตรบูรณ์ สำหรับผู้ที่ ร่วมแสดงนะครับ ก็มีทั้งหมด5ท่านนะครับ ชุดนี้นะครับไปทำการแสดงแข่งขันที่ นะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ
ใจผู้นำครับ
ครับผม
ผู้ปกครองที่พาบุตรหลานมาถ้าอยากทำการแสดงทำไงครับ
ก็ให้มาแจ้งนะครับ เจ้าหน้าที่อยู่ด้านหลังเวทีนะครับเดี๋ยวจะได้กำกับว่าท่านจะได้ขึ้นชุดไหนลำดับที่เท่าไหร่
ครับ ครับ ก็จะต่อทั้ง10ทั้ง9โรงเรียนนะครับที่มีได้มาร่วมทั้ง9โรงเรียนนะครับ
ครับผม
ที่มาร่วมก็จะจัดคิวให้นะครับ ซึ่งท่านก็อาจจะเดินสายมาเดินสายล่ารางวัลว่างั้นเถอะ
ไม่ เราชอบมากเดินสายเราชอบมาก
ครับเดินสายล่ารางวัลก็ขอให้มา
แต่ขอให้มาแต่ขอให้มา ครับ
ติดต่อด้านหลังเวทีมาลงทะเบียนได้ที่หัวหน้าชุดพจวครับท่านเรือโทวิโรจน์อุดมสุข
ที่นร ข ครับ นางรำครับนางรำขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
นางรำครับขออนุญาตรับรางวัลก่อนนะครับ
มารับรางวัล ครับลำดับต่อไปนะครับ
จะได้เชิญด้านบนเลยนะครับด้านบน
ขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้านะครับ
เชิญเลย